มาริชกากระซิบกับผู้ช่วยเพราะอีกฝ่ายถามว่าเมื่อไหร่จะออกไปจากที่นี่นีลามที่ออกจากห้องน้ำรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงจึงเอ่ยถามว่าใครอยู่ที่นั่นกำลังจะเดินไปตรวจสอบคาริชมาเปิดประตูเข้ามาบอกนีลามว่ามูเคลสเห็นชายคนหนึ่งเข้ามาในบ้านพวกเขาปลอมเป็นผู้หญิงสวมชุดสาลีคาริชมายังพูดถึงการได้ยินบทสนทนาของอายุชาลูรวมถึงริชชีลัศมีพวกเขาสงสัยว่าอนุชกาอาจเป็นคนส่งคนร้ายเข้ามานีลามไม่พอใจจะสอนบทเรียนให้อนุชกาเมื่อการมั่นในวันพรุ่งนี้สิ้นสุดลงที่ห้องโถงลัศมีขอให้ชาลูพักที่นี่ก่อนกลัวว่าอนุชกาอาจจะดักทำร้ายอยู่ที่นี่จะปลอดภัยกว่าชาลูจะปฏิเสธแต่ริชีสนับสนุนความคิดของลัศมีชาลูเห็นด้วยและอายุธเสนอห้องของเขาให้เธอพักอายุธบอกชาลูว่าเขากับริชีจะนอนในห้องในขณะที่เธอกับลัศมีสามารถพักในห้องของลัศมีได้ริชีเตือนว่าชาลูต้องได้รับอนุญาตจากราโนถึงจะอยู่ได้ลัศมีรับรองว่าเธอจะคุยกับราโนและมั่นใจว่าราโนจะอนุญาตอายุธพึงพอใจและยืนยันว่าชาลูจะอยู่ต่อนิวกลับมาถึงห้องของเขาอนุชกาเดินถือแกลลอนน้ำมันก๊าซให้เขาดูเธอขู่จะฆ่าตัวตายถ้าเขาไม่ช่วยเธอเขาปฏิเสธแต่อนุชกาเทน้ำมันก๊าซลงบนตัวนิวตกใจถามว่าเธอเสียสติหรืออย่างไรอนุชกาไม่สนมองหาไม้ขีดไฟเพื่อจะจุดเผาตัวเองนิวไม่สะทกสะท้านและหยิบไฟแช็กออกมานิวท้าทายเธอท้าให้เธอทำตามคำขู่มองว่าเธอนั้นเป็นคนอวดดีก็รู้ว่าเธอนั้นให้ความสำคัญกับชีวิตของเธอมากเกินไปเธอนั้นพยายามหลอกเขาโดยผสมน้ำกับน้ำมันก๊าซเขาไล่เธอให้ออกไปอนุชกาสิ้นหวังและขอความช่วยเหลือและสวมกอดเขาทันทีต่อมามาริชกาสังเกตเห็นนีลามกำลังหลับมาริชกาให้ผู้ช่วยประคองบาเวนเดอร์ออกไปจากห้องลงมาถึงชั้นล่างชาลูที่ถือเหยือกน้ำลงมาชั้นล่างรับรู้การเคลื่อนไหวในความมืดจึงตะโกนถามว่าใครอยู่ที่นั่นและตะโกนบอกทุกคนนีลามลงมาถามว่าเกิดอะไรขึ้นชาลูบอกเธอเห็นใครบางคนมาริชกาก็รีบพาบาเวนเดอร์ออกไปก่อนที่ใครจะเห็นนีลามใช้รีโมทเปิดไฟทุกคนก็เห็นคนร้ายหลบอยู่ที่เสาและวิ่งหนีริชชีอายุจับตัวได้แต่คนร้ายก็แกล้งทำเป็นหมดสติทุกคนแสดงความคิดเห็นกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมาริชกาลากบาเวนเดอร์ที่หมดสติมาที่ท้ายรถพูดด่าทอเขาที่หักหลังเธอสาบานจะทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้ลัศมี เข้ามาในชีวิตของเธออีกต่อไปและจะทำคนเดียวเธอมัดปากบาเวนเดอร์และขังไว้ที่ท้ายรถมองซ้ายมองขวาไม่เห็นใครและเดินกลับเข้าไปในบ้านที่ห้องโถงคาริชมาบอกพวกเขาควรจะแจ้งอนุชกาว่าคนของเธอถูกจับลัศมีบอกตัวของเธอได้ไปพบอนุชกาที่บ้านมาแล้วนีลามแปลกใจขอให้เล่าให้ฟังลัศมีเล่าว่าได้ไปเพื่อจะเตือนเรื่องชาลูและเห็นใครบางคนอยู่ที่นั่นแต่เธอไม่เห็นหน้าเพราะมีผ้าคลุมเห็นเพียงแค่ผมและบางทีอาจจะเป็นชายคนนี้คาริชมากับนีลามก็บอกว่ากันไปแบบนั้นมันอันตรายคิรันยืนฟังพวกเขาและไม่นานมาริชกาก็เดินเข้ามาบอกว่าเธอออกไปเดินเล่นข้างนอกมาเพราะรู้สึกอึดอัดและเธอต้องตกใจที่เห็นผู้ช่วยถูกจับคิรันก็รีบทำทีบอกมาริชกาว่าพวกเขาจับชายคนนี้ได้คิดว่าเป็นอนุชกาที่อยู่เบื้องหลังมาริชกากังวลใจนึกว่าผู้ช่วยคนนี้จะวิ่งหนีไปได้ริชีโทรหาตำรวจบอกตำรวจกำลังมาเพื่อจะค้นหาความจริงมาริชกาเดินไปกระซิบเล่าเหตุการณ์ให้คิรันฟังอนุชกากับนิวนั่งรถออโต้มาที่หน้าบ้านโอเบอรอยราโนนั่งรถออโต้มาเห็นทั้งสองจึงไปเผชิญหน้าเตือนพวกเขาให้ออกไปอนุชกากับราโนต่อปากคำกันราโนบอกรองเท้าของเธอไม่คู่ควรกับปากของพวกเขาถ้าจะมาวุ่นวายกับคนในบ้านอีกและถ้ายังไม่กลับไปก็จะโทรบอกรัศมีกับตำรวจทั้งสองจึงยอมกลับไปภายในบ้านมาริชกาพยายามโน้มน้าวริชีว่าการโทรหาตำรวจไม่จำเป็นแค่ล็อกบ้านชายคนนี้ก็หนีไปไม่ได้รัศมีตำหนิมาริชกาที่คิดง่ายๆแบบนั้นราโนเข้ามาถามว่าทำไมถึงอยู่รวมกันที่นี่รู้ไหมว่าอนุชกากับนิวอยู่ข้างนอกแต่เธอไล่พวกเขากลับไปแล้วอายุธชี้คนร้ายให้ราโนดูชาลูบอกอนุชกาส่งชายคนนี้มามาริชกาแกล้งไอคิรันก็รีบพาเธอเข้าไปข้างในชาลูต้องการจะไปเผชิญหน้ากับอนุชกาอายุธหยุดเธอไว้ทั้งสองก็โต้เถียงกันคาริชมารู้สึกดีที่เห็นความขัดแย้งของพวกเขาชาลูไม่พอใจจึงบอกอายุธว่าเธอจะกลับบ้านและเดินจากไปโดยไม่ฟังเขาลัศมีฤทธีอายุธจะตามไปราโนเสนอตัวไปตามออกมาด้านนอกพยายามทำให้ชาลูใจเย็นบอกว่าการแสดงออกแบบนี้ของชาลูแสดงว่าชาลูหึงชาลูปฏิเสธและจากไปขึ้นรถออโต้กลับออกไปคิรันออกมาจะคุยสายรีบซ่อนตัวจากราโน ราโนกลับเข้าไปในบ้านฝ่ายบาวินเดอร์ฟื้นคืนสติพยายามดิ้นรนเพื่อปลดปล่อยตัวเองในขณะเดียวกันลักษมีริชีเริ่มทะเลาะกันราโนเข้ามาขวางและหยุดพวกเขาไว้คิรันโทรหาอนุชกาซึ่งอนุชกากับนิวพยายามหารถออโต้แต่ไม่มีคันไหนรับจึงพากันเดินไปและเถียงกันไปคิรันโทรหาอนุชกาขอให้เธอช่วยมาริชกาและยังบอกด้วยว่าชาลูกลับถึงบ้านแล้วอนุชกาปิดโทรศัพท์บอกกับนิวว่าตอนนี้ชาลูอยู่คนเดียวแล้วพวกเขาสามารถทำอะไรกับชาลูได้โดยไม่จำเป็นต้องช่วยเหลือมาริชกาอีกต่อไป